สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตกท่านผู้ชมนะบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้าพี่น้อง เป็นจังไหนน้อพี่น้อง ทั้งบ้านท่านผู้ชมตกคือกันบอ นะครับ บ่าวเฒ่านึกว่าจะหมดฝนแล้วพี่น้องนะครับก็ยังมีฝนอยู่ นะครับออกจากบ้านตกแห้งดิพี่น้องนะครับออกจากบ้านนะครับออกจากบ้านบ่าวเฒ่าตกแห้งแต่ว่ามาทางนี้ครับมาทางอ่าทางอุดร นะครับทางนี้ อ่าทางชัยวาน นะครับท่านผู้ชมกะซ่าแน่บ่ค่อยแห้งพี่น้อง อ่า มื้อนี้ครับบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางนะพี่น้อง ไปหาปู่เจ็ดสอง นะครับ จะพามารับชมครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหาปู่ตั้งแต่ตองวดแล้วท่านผู้ชม นะครับมีเขามีหลุดเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ มาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นถากก็มีนะปู่ให้ต้องงวดแล้วครับผมอ่ามื้อนี้จะมาย้ำโค้งสุดท้ายนะพี่น้อง ย้ำโค้งสุดท้าย นะครับ จะมาย้ำโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับอ่า ให้บรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งบรรยากาศฝนตกท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับผมตกคือกันบอ อ่า นะครับ เริ่ม เริ่มซ่าลงแน่แล้วพี่น้องนะครับออกจากบ้านบ้านเท่านี้ตกแห้งอยู่มื้อนี้ นะฝนตกแดดออกเดินทางคือเก่าท่านผู้ชมครับไม่มีวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่านะครับไม่มีวันหยุดนะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางทุกวัน นะครับ <laughs> ออกจากบ้านตกแห้งก็นี่พี่น้องไข่แน่นี่เริ่มซ่าเริ่มจะหยุดแล้วนะครับเริ่มซ่าเริ่มจะหยุดแล้วท้องฟ้าก็เริ่มโปร่งใสแล้วออกมาจากบ้านโอ้เมฆ ปกคลุมพี่น้องฝนตกแห้งพร้อม เออเอานะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับปู่เจ็ดสองนะครับไม่ให้ปู่ย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ทางมาหอดแล้วท่านผู้ชมนะครับฝนหยุดตกพอดี นะครับ เห็นเข้าเจ้าตากเขาว่าพี่น้องฝนตกค่ำนะครับเข้าเจ้า อ่าผ่าคุ้มอยู่ท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะพี่น้องเนาะอ่าเขาดอเข้าเจ้าก็จะเกี่ยวแล้วพี่น้องเนี่ยเข้าเจ้าจะมาตากนะครับอ่าอยู่ลานวัดพี่น้องแต่ว่าตากเมื่อวานปูว่าฝนตกค่ำท่านผู้ชม เออนะครับฝนก็ยังมีมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนึกว่าจะหมดฝนแล้วนะครับหยุดแล้วพี่น้องนะครับตกตั้งแต่เช้านะครับเดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว ฝนหยุดตกแล้วท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ โอ้ ฝนตกแห้งไหมปู่ออกจากบ้านมาเมื่อเช้านี่ทั้งนี้แห้งมาปู่
หัวกระเซ้านี่
หัวตาเช้า
<laughs> แม่นคือกัน
โอ้พี่น้องมาพอดีมาฮอดพอดีท่านผู้ชมปูบากับหัวตะยุดขึ้นกัน เห็นแค่เจ้าพายาง ปิดปิดเข่าติปู
แม่นกำลังตากเขา
กำลังตากเข่า
พอดีพอดีมาเขาปลูก
<laughs> พอดีมาครับปลูกปูวาท่านผู้ชมฝนตกค่ำเพราะว่าอันนี้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะปูเนาะ
แม่นเริ่ม
อ่าล้านวัดพี่น้องนะครับชาวบ้านเพิ่งก็จะเอาเขานะครับเขามาตากพอบ้านเฮาจะลดเกี่ยวนะปูเนาะ
แม่น
ลดเกี่ยวแล้วเขาจะเอาเขามาตากพี่น้องมาตากแดดสองสามแดดเขาเจะจังจะเก็บ
แม่น
แอบนะครับช่วงนี้เขาดอ
แม่น
เขาเจ้าตากหมู่บ้านที่ปู
แม่นมาวัดนะ
โอ้ยพี่น้องเป็นฝนห้ำเพิ่นคัก <laughs> พอดีมาเขาปลูกปูว่าเอานะครับวันนี้ท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่เจ็ดสอง นะครับ มาหาปู่แล้วละท่านผู้ชมตองวดแล้วนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีเขามีหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะอ่างวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีมาหาปูคือเก่าเอามาฟังมื้อนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้พี่น้องใกล้แล้ว เอาให้ปูเน้นให้บาท มา มาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม มาหาปูคือเก่า <laughs> งานบุญกฐินแล้วหรอบ่ปู
เดี๋ยวแล้ว
แล้วแล้วพี่น้องบุญกฐินเรียบร้อยแล้ว อ่าเปลี่ยนแปลงบ่ปูฝันดีบ่ครับผม นี่
มันดีอยู่ดิเออ
ฝันดีติปู
มันดีอยู่
อืม
เลขมันก็ เก่านี่แหละ
อ่า
เราจะเพิ่มเพิ่มอีกคู่นึง อย่างเลย เพิ่มอีกคู่นึง
สี่หกศูนย์
แม่น
โอ้ สามตัวเลยบ่ปู
แม่น อันนี้บ่เกี่ยวกับบนกับรางเด้ออันนี้มันคือเก่าอยู่
ครับ อันนี้จังไดปูมักบ่หรือจังไดนี่สี่หกศูนย์นี่
ฝันเห็นคนตาย
โอ
ศพ้นะฝันเห็นศพผู้ชายเออว่าได้หามได้โจมนะโจมไปเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ตาผู้ชายประมาณกลางคนประมาณห้าสิบนี่แหละ
ครับ
สี่สิบห้าสิบ
ครับ
โจมไป ถ้าฝันเห็นศพนี่
ฝันว่าได้อุ้มศพ
แมนเออ
อ่า
อันแหละ
ฝันว่าได้อุ้มศพ
ตาตาผู้ชาย แมนแต่ว่า ถ้าฝันแบบนี้เห็นศพส่วนมากมันจะ สี่หกศูนย์ลังแท้ก็ออกศูนย์สี่ หกสี่ไปเสร็จนะ
ถ้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ตรงกับชุดที่ปูให้
แมน แมน
ถ้าห้าศูนย์ผู้ชายมันปูที่วันเสียชีวิตเด้อ
แมนเป็นได้ห้าศูนย์เป็นได้
อ่า แต่ปูเห็นคือมักสี่หกศูนย์ปู
สี่หกศูนย์ส่วนมากมันนั่นถ้าผู้ชายถ้าไม่งี้มันจะเป็นนั่นหกห้าศูนย์
ครับ
มันก็ คือหกกับศูนย์นี่มี
ครับ
ตาสีมีสี่กับห้ามาผ่าเท่านั้นอืม
เอาท่านผู้ชมปูว่าฝันได้อุ้มศพนะพี่น้องเนาะ
ทำมาสักตัว
อ่าปูเลยว่าถ้าฝันจะเป็นตัวนี้เห็นบ่ปู
แม่นตัวมันมันมันสับตัวนี้เด้เออ
อ่าซับได้นี่ซับเอาได้นี่
แม่น
สี่หกศูนย์จะมักสี่ศูนย์หกศูนย์สี่หกกตัดเอาเนาะปู
นักเทีย แม่น
ตัดเอาได้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นถามมาตรงๆนี่คือตัวตัวตรงมัน
อ่า เอาละปูและชุดที่ให้เน้นตัวไหนมักตัวไหนชุดที่ปูลงให้ เอฟ ซี เนี่ย
กระซ้ำเก้าห่อแล้วนี่ตัวนี้มันก็ตรงกันกับตัวนี้เห็นปะ
อ่าสี่ศูนย์
แม่น
อ่า ถ้าเด่นถ้าเด่นบนล่างสี่กับหาเล่นมาปู
สี่กับห้า
ถ้าเล็กเด่นเล็กวิ่งนี่คือสี่กับหางวดนี่
แม่น
อ่า มั่นใจสี่กับหา
แม่น
เล็กเด่นเล็กวิ่งปูมั่นใจสี่กับหา
คือสองตัวคือเก้าห่อแหละ
ครับ
เอาไปใส่นี่เนี่ยบนล่าง
อ่า
จะมา
อ่านี่ท่านผู้ชมนะถ้าเลขเด่นเลขวิ่งสี่กับห้าได้พี่น้องได้ปูก็ยังย้ำสี่กับห้าล่างสี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่เก้าห้าเก้าเนอะปู
แม่น
เน้นที่เก่าเนี่ยปูสองคูนี่
ซ้ำเก่า
สี่ศูนย์กับห้าศูนย์นี่
แม่นเลขเลขคำนวณนี่มันตัวเก่าเลยอันนี้ก็ห้าสองห้าสาม
ครับ อ่า ถ้าบนห้าสองห้าสาม
แม่น
สองสามสองห้าสาม
แม่น
คือวนเอาได้นี่
แม่น
อ่าห้าสองห้าสามสองสาม สองห้าสาม
อันนี้เป็นเลขฝันดับ
อันนี้เลขฝัน
แม่น
อ่าปูว่าฝันฝันว่าได้อุ้มศพด้วยพี่น้องเด้อ
แต่ว่า
ฝันว่าได้อุ้มศพ
ถ้าเห็นศพผมคิดว่ามันน่าจะรอดนะเออชุดนี้
อืม หกศูนย์สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ปูว่า
แม่น อืมแต่ว่านี่เนี่ยซับซับไม่หนีละมีเปอร์เซ็นต์แม่น
ซับเอาได้นี่ ถ้าหังมันมั่นใจคือมั่นใจสี่หกศูนย์นี่มันบ่ปู
แม่นตาสุดส่วนหนึ่งมันสิเป็นห้า โอเวอร์แมนเป็นหกห้าศูนย์
เอาหกห้าศูนย์ห้าศูนย์กับ
แมนมันมีแล้วนี่มันมีแล้วแมน
ตรงนั่นนี่มีแล้วปูว่า แต่ว่าถามักกับสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์นาะปูเนาะ
แมน
ฐานเน้นท่านผู้ชม นะปูว่าฝันได้อุ้มศพ
อุ้มศพ แมนศพผู้ชาย
นะ อ่าผู้ชาย
แมนเป็นผู้ชาย
โอ้
ผู้ชายผู้ใหญ่หลังไง
อ่าปูเขียนให้ตัวสีแดงเลยพี่น้องอันนี้ความฝันอันนี้เลขฝัน
แมน
แต่ว่าชุดที่ปูให้ก็เน้นตามนี้ บ่เปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ
บ่บ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ชุดล่างนะครับล่างปูว่า อ่า สี่อ่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์
แมน
สี่เก้าห้าเก้าอันนี้ชุดล่าง นะครับท่านผู้ชม อ่าเน้นสี่ศูนย์กับห้าศูนย์มาปู
แมน
สี่เก้าห้าเก้าตัวร่อง
แมน
อ่าอันนี้ชุดล่างนะครับท่านผู้ชมอันนี้ชุดล่างปู แล้วก็ชุดบน ชุดบน
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สามห้าสองห้าสองเนาะ
ห้าสองห้าสามแล้วก็สองสามก็คือชุดเดียวนะปูเนาะหางเดียว
แมน แมน แมนหางเดียว
ชุดบนหางเดียวสองห้าสามด้วยพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวนี้เขาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง นะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่สองตัวปูกันเน้นให้หาสอง นะครับตัวร่องหาสามกับสองสามเพราะว่าตัดเอาจากชุดนี้ อ่าโค้งสุดท้ายพี่น้องปูว่าฝันได้อุ้มศพ นะฝันได้อุ้มศพสี่หกศูนย์ปูว่าเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ก็อยู่ในนี้มีแล้ว
แมน
อ่า หรืออีกถ้าถ้าถ้าตีก็จะเป็นหกห้าศูนย์นี่บ่ปู
แมน
อ่าแต่ว่าห้าศูนย์มีแล้ว
หกห้าศูนย์ตัวตัวตรงมันน่ะมันเคยออกตัวนั้นเออ
อ่า ถ้าบ่มักสี่หกศูนย์กับหกห้าศูนย์
แมน
เลขฝัน
แมนมันมัน
อ่าห้าศูนย์ก็มีแล้ว
แมนมันเปลี่ยนห้าศูนย์หกศูนย์นี่แหละ
แต่ว่าปูมักมักชุดนี้หลายกว่า
แมน
มักสี่หกศูนย์นี่
แมนปอเป็นผู้ชาย
อ่า ผู้ชายจะบ่เป็นหาบ่ปู
ผู้ชายส่วนมากมันก็หากับหกนั่นแหละแต่แต่ส่วนมากมันนั่น
หากับหก
เคยเรียนถ้าพันเฮ็ดศพเนี่ย เรียนหกศูนย์มันต้องเตรียมออกหกสี่แล้วที่ออกศูนย์สี่นี่นะคือซับเอาให้หนีนะมันใจตัวนี้
อ่า มั่นใจตัวนี้
แมน
พี่น้องปูมั่นใจชุดนี้ได้พี่น้องเด้อตัดเอานี่นี่ถ้าตัดไอ้สี่ศูนย์กับตรงกันตัวนั้นเนาะปูเนาะ
เออ แมนแมนเรียนได้
หกศูนย์ แล้วก็สี่หกปูมั่นใจชุดนี้ได้อพี่น้องเด้อปูว่าตัดเอานี่นี่
แมน แมน
นะปูมั่นใจชุดนี้สี่หกศูนย์ความฝัน อ่าปูว่าฝันคัก อ่า
ไม่ออกพรรษาเลยรถ
อ่า <laughs> ออกพรรษาปูมั่นใจพี่น้องออกพรรษาแล้วปูมั่นใจยอดกระถินเท่าไรกับปูเลขไทยตัวใดเลข
<laughs> แต่ออกพรรษาแล้ว ยอดกฐิน โอ้ย มันบ่นั่นเด้
บ่ปู
แม่น
แต่ปูมั่นใจชุดนี้ อ่าเอาพี่น้องปูว่านี่แหละ อ่า นะครับออกพรรษาอะไรอย่าเผลอได้อพี่น้องเด้อปูเจ็ดสองแต่ว่าในพรรษานี่จะบ่ค่อยเข้าปานใดดอกพี่น้องนะครับบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้า
แม่น บ่เข้าในภาษาบ่เข้า
อ่าบ่ในพรรษาบ่ค่อยบ่ค่อยเข้าปูว่า
แม่น
อ่านับจะเป็นจังซี่ปูว่าแต่ว่าถ้าออกพรรษาแล้วอ่า ก็จะนั่นแน่อ่าเอานะพี่น้องเนาะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับมาหาปูคือเก่านะครับบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้างวดเข้าก็มีงวดบ่เข้าก็มีนะปูเจ็ดสองท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่งถ้าผู้ใดมักสี่กับห้าหาตัวมาใส่เอานะครับแต่ว่าถ้าชอบตัวที่ปูจับให้ล่าง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า เน้น สี่สิบ กับ ห้าสิบ ชุดล่างบน สองห้าสามนะครับห้าสอง ตัวเน้นนะครับห้าสาม สองสาม ตัวร่องอันนี้ความฝันพี่น้อง สี่หกศูนย์ ปูวาให้เน้นชุดนี้สลับเอา สี่หก สี่ศูนย์ หกศูนย์
แม่นมันก็มีตัวนี้
นะครับ อ่าในนี่สี่สิบก็ตรงกันนะปูเนาะ
แม่น
เออก็จะตัดได้สี่หกกับหกศูนย์เท่านั้นถ้าผู้ใดมักนี่ชุดนี้เอาเลยปูว่าหาลอตเตอรี่ไว้แคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
อ่าสุขๆมันๆ
สาธุครับปูเอาพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อให้โชคให้มานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่าน นะครับสวัสดีครับ